รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องใช้ Smart Phone ควบคุมหุ่นยนต์
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนเลยที่ตอนนี้พร้อมกันอยู่แล้วจะก้าวเข้าสู่โลกการเรียนรู้ทางด้านหุ่นยนต์นี่คือรายการเมืองหุ่นยนต์นะครับนี่พร้อมสองวิทยากรของเรานะครับครูมอแล้วก็ครูต้อมครูต้อมทางนี้ครูมอทางนี้สิแหมเจอมาตั้งสิบเก้าสัปดาห์แล้วนะเนี่ย คุณผู้ชมครับอยากจะบอกคุณผู้ชมเหลือเกินว่าโลกของหุ่นยนต์นี่มันเป็นโลกที่น่าเข้ามาลองสัมผัสมากๆนะครับผมเองดูรายการนี้ไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมเนี่ยสิบเก้าสัปดาห์แล้วผมมั่นใจมากเลยว่าถ้าวันนี้จะลงมือเขียนโปรแกรมไม่ใช่เรื่องยากเกินไปอ่าไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเป็นทักษะที่แก่เกินเรียนเรื่องของหุ่นยนต์นะครับเราตั้งคำถามง่ายๆเลยว่าทำไมจะเรียนรู้เรื่องหุ่นยนต์ต้องรอให้โตก่อนเราสามารถเรียนรู้ได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้อย่างเด็กๆนี่ครูต้อมว่าสักกี่ขวบดีถึงจะสามารถเรียนหุ่นยนต์ได้
สี่ขวบนี่สามารถเรียนรู้ได้เลย
มาได้เลยนะ
นะมาได้เลยนะครับ
นี่แล้วถ้าเกิดแบบโตแล้วสี่สิบ ห้าสิบอะไรเงี้ยฮะ
ก็เรียนรู้ได้นะครับตัวโปรแกรมเราเนี่ยออกแบบมายืดหยุ่นนะครับหมายถึงว่าเด็กๆก็เรียนรู้ได้ง่าย
ได้เหมือนกัน อืม อ่า
มีเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วยิ่งยิ่งสบายใหญ่เลย
ยิ่งสบายหรือยิ่งเข้าใจไอ้ logic หรือวิธีคิดนะครับของเรื่องการทำหุ่นยนต์รายการนี้ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับตั้งใจนำเสนอมากหวังจะเป็นห้องเรียนเสมือนที่เรียกว่าเป็นห้องเรียนในฝันตามจินตนาการของใครหลายคนเลยนะเราเรียนเรื่องหุ่นยนต์กันมามากมายหลายประเภทหลายตอนแล้วนะฮะแล้วเราก็เริ่มรู้แล้วโอเคหุ่นยนต์จะต้องมี
ครับ ยิ่งเข้าใจใหญ่เลย ใช่ครับ
controller ก่อนใช่ไหมแล้วก็ประกอบอะไรให้เสร็จปั๊บก็ไปรับการเขียนโปรแกรมดาวน์โหลดลงมาจากคอมพิวเตอร์ทีนี้วันนี้ผมมีคำถามยากขึ้นสักนิดหนึ่งอ่าผมอยากรู้ว่าถ้าไอ้ controller เนี่ยฮะมันหนักมันใหญ่ใช่ไหมฮะมันอาจจะต้องติดอยู่ตัวเครื่องแล้วก็มีสายระยงระยางถ้าผมอยากจะควบคุมหุ่นยนต์จากระยะไกลโดยไม่ต้องมี controller มาติดอยู่กับตัวมัน ผมมีวิธีไหนบ้างที่จะควบคุมมันได้เอาให้มันเหมือนพวกรถวิทยุบังคับอะไรเงี้ยครับมันมีวิธีไหมครับ
มี
อ่า
นะครับคือหมายความว่าจริงๆแล้วตัวเอ่อมีแค่ตัวรับตัวส่งเหมือนเราคุยเอ่อมีวิทยุนะฮะส่งกันเป็นเหมือนกับสัญญาณวิทยุแต่ใช่เป็นใช้คลื่นสื่อสารกันเลย
ครูมอคิดว่าไงฮะ ครับ เหมือนคลื่นสื่อสารเลย
เรามีรีโมทอยู่ทางหนึ่งถ้าเราเอ่อเห็นเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้าน
ฮะ
ยกตัวอย่างเช่นทีวี เรามีรีโมทอยู่ก็มีตัวส่งตัวหนึ่งตัวรับตัวหนึ่งที่ทีวีก็สามารถปรับเปลี่ยนช่องได้หุ่นยนต์ก็เช่นเดียวกัน
ครับ อืม ครับ อันนี้คือ อันนี้ก็คือเหมือนอินฟราเรดเหมือนรีโมททีวีทั่วไป
ใช่ ใช่ครับ
อีกสักวิธีหนึ่งมีไหมฮะ
เราก็ใช้สมาร์ทโฟนได้
เอาโทรศัพท์มือถือเอาแท็บเล็ตเงี้ยเหรอฮะ
อ่าใช้โทรศัพท์นี่เลยครับ ควบคุมหุ่นยนต์ของเรา
อ๋อ
อ่าในฟังก์ชัน
ด้วยวิธีการยังไง
ก็คือ
บอก Siri Siri ไปควบคุมหุ่นยนต์เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
อ่า ครับ
Siri คงไม่รู้เรื่อง ต้องมี
เราก็จะมีแอปพลิเคชัน
อ่า ลงแอปก่อนอ่า
อืม ครับผม
นี่นี่แอปนั้นเป็นแอป
เป็น
ชื่ออะไรฮะ
แอปที่ชื่อว่า Lego Commander
อ่าเอาไว้ควบคุมหุ่นโดยตรงเลย
นะครับ ใช่คือหมายถึงว่าหุ่นรุ่นนี้เลย เราเขียนออกมาแล้วก็ดาวน์โหลด
อืม
สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีฮะ แล้วก็มาควบคุมหุ่นยนต์ให้ทำงานตามที่เราได้เขียนโปรแกรมไว้ หรือว่าต้องการให้มันทำอะไร
อืม อ่า
ครับ
ฉะนั้นก็ สอง วิธีหลักๆ ถ้าจะควบคุมจากระยะไกล อินฟราเรดหรือรีโมทจากสมาร์ทโฟน
ครับ
นะคำว่าสมาร์ทโฟนก็คือต้องลงแอปก่อน
ใช่
ใช่ครับ
แล้วมันส่งคลื่นยังไงไปบอกหุ่นยนต์ผ่านอินเทอร์เน็ตหรือว่าผ่านอะไรไปครับ
เป็น Wi-Fi
อ๋อใช้ Wi-Fi นี่แหละฮะ
ใช่ครับผม
ก็คือโปรโตคอลของ Wireless LAN นี่แหละ Wi-Fi เราเนี่ย Bluetooth ฮะ
เอ่อมีมีสองทางนะฮะ ก็คือเป็น Wi-Fi ก็ได้ แล้วก็เป็นบลูทูธก็ได้
อ่า อ๋อบลูทูธนี่ก็เป็นการเชื่อมต่อไร้สายผ่านอุปกรณ์ Smart Device อยู่แล้วนะก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่
ครับผม ครับเหมือนกัน ครับ
แล้วแต่จะเลือก
ใช่
ว่าไอตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันจะมีตัวรับเป็นบลูทูธหรือ Wi-Fi
ถูกต้องครับ
อย่างนี้ถ้ามันต่อ Wi-Fi หุ่นยนต์แล้วก็เอาหุ่นยนต์มาเล่นเน็ตเลยสิครับอย่างนี้เห็นไหมเล่นเพลินเลยตรงนี้น่ามีหน้าจอได้ไถไถไถ
อืม
Facebook อะไรอย่างนี้เกี่ยวไหม
ครับผม
ไม่เกี่ยวนะฮะ
ไม่เกี่ยวฮะ
ทำไม่ได้ แต่ว่ามีความสามารถที่ขึ้นอยู่กับจินตนาการนะของเราเองที่เราจะสามารถที่จะแต่งแต้มนะครับ แล้วก็จัดให้มันว่ามันจะเคลื่อนที่ไปทางไหนอย่างไร เอาละวันนี้มีรายละเอียดเยอะ เราจะเรียนวิธีการควบคุมจากระยะไกลด้วย สอง วิธีอย่างที่บอกไป เนื้อหาจะเป็นยังไงวันนี้ ครูบาแล้วก็น้องสองคนของเรา น้อง
แฟรงกี้กับน้องไทย
แฟรงกี้แล้วก็น้องไทยรออยู่แล้วนะครับอ่ะไปชมพร้อมกันเลยครับ
น้องไทย
ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรม
ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรม
เข้าสู่ช่วงนะครับประกอบทำโปรแกรมนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราจะไม่ได้เขียนโปรแกรมใน พี ซี แล้วนะครับแต่ว่าเราจะเขียนโปรแกรมผ่านสมาร์ทโฟนนะครับโดยเราจะมีแอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำนะครับหลังจากที่น้องไทยและน้องแฟรงกี้เนี่ยต่อหุ่นยนต์เสร็จนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับน้องไทยน้องแฟรงกี้เนี่ยจะต้องต่อหุ่นยนต์นะครับเจ้า tracker นะครับ tracker เนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่ ทำให้หุ่นเนี่ยนะครับสามารถวิ่งได้นะครับแล้วก็เราจะมีตัวหนีบด้านหน้านะครับเป็นตัวขนย้ายวัตถุนะครับซึ่งวัตถุวันนี้เนี่ยครูเตรียมไว้เป็นขวดน้ำนะครับซึ่ง ให้น้องไทยกับน้องแฟรงกี้เนี่ยนะครับเคลื่อนย้ายขวดน้ำไปมานะครับให้ครูดูนะครับ ก็คือเราจะมีขวดน้ำวางอยู่ในกึ่งกลางของสนามนะครับ แล้วก็ให้น้องไทยน้องแฟรงกี้เนี่ยวางตัวหุ่นเนี่ยนะครับในจุดเริ่มต้นนะครับแล้วเดินไปเก็บขวดน้ำกลับมาที่เดิมจุดตรงจุดเริ่มต้นนะครับโอเคครับ อุปกรณ์ในวันนี้เนี่ยนะครับที่เราใช้เนี่ยนะครับก็เช่นเคยครับมีเจ้าตัว brick นะครับหรือว่าเจ้าตัวเครื่อง controller เนี่ยนะครับหนึ่งเครื่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเจ้า large motor นะครับสองตัวนะครับ แล้วก็จะมี medium motor นะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับอ่าเมื่อกี้น้องไทยนะครับเขาต่อไปเกือบจะนิดนึงแล้วนะครับ เกือบจะเสร็จแล้วครับสำหรับตัว medium motor นะครับ เจ้าตัว medium motor เนี่ยเดี๋ยวครูแกะให้ดูนะครับอ่านะครับ ลักษณะของ medium motor เนี่ยก็จะเป็นเหมือนที่เราเคยอธิบายกันไปนะครับ เมื่อตอนแรกนะครับ จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ medium motor เนี่ยจะให้รอบในการหมุนเนี่ยเร็วกว่าเจ้าตัว large motor นะครับ large motor เนี่ยจะเป็นตัวมอเตอร์ servo นะครับ จะมีเฟืองทดด้านในนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้กำลังขับนะครับดีกว่านะครับ เราจึงนิยมใช้เป็นตัวมอเตอร์ที่ใช้ในการขับเคลื่อนรถนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักมากนะครับ ส่วน medium motor เนี่ยก็ทำเป็นแขนพวกตัวยกอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าให้รอบจัดนะครับ ถ้าใช้เป็นแขนเนี่ยแล้วยังยกไม่ไหวนะครับ เราก็ใช้เฟืองในการทดนะครับ อาจจะไปดูศึกษาจากช่วง Tip and Tip นะครับของครูเบนได้นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้น้องไทยกับน้องแฟรงกี้นะครับ เริ่มต่อเจ้าหุ่นตัว Tracker นี้เลยนะครับอ่ะน้องไทยเริ่มเลยครับ
แต่ว่าแขนมันอยู่ด้านหน้าหุ่นมันอยู่ด้านหลัง
อ่าครับ เราสามารถประยุกต์ได้นี่ครับ แขนอยู่ด้านหลังเราก็กลับลำนะครับ แล้วค่อยเอาแขนหนีบแล้วเดินมาได้ถูกไหมครับอ่าครับ
โอ้
โอเคครับ วันนี้เนี่ยอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เลยมีการต่อเตรียมไว้บางส่วนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไทยกับน้องแฟรงกี้เนี่ยจะต่อไม่ทันนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าส่วนประกอบสำคัญเนี่ยนะครับของน้องแฟรงกี้เนี่ยจะมีตัวรถนะครับ แล้วก็มอเตอร์ถูกไหมครับ แล้วก็ตัวเจ้าอินฟราเรดอ่าเกือบลืมไปเลยครับ ตัวอินฟราเรดเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะใช้สมาร์ทโฟนนะครับ แต่ว่าอินฟราเรดตัวนี้เนี่ยสามารถใช้รีโมทนะครับ ไอ อาร์ Control นะครับบังคับได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราใช้สมาร์ทโฟนบังคับเสร็จเนี่ยเราก็จะใช้รีโมทนะครับในการบังคับเพื่อเปรียบเทียบกันดูนะครับ แต่ว่าจะเป็นเบื้องต้นในการใช้รีโมทนะครับ อาจจะยังไม่ลงลึกว่ารีโมทสามารถทำเป็นสวิตช์ได้นะครับ ว่าต้องกดปุ่มไหนแล้วสามารถใส่คำสั่งได้นะครับ แต่วันนี้เราใช้โหมด ไอ อาร์ Control ในการบังคับนะครับอ่าครับอ่าทั้งสองคนแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะครับ ของน้องไทยเนี่ยจะต่อตัวแขนนะครับอ่าอ่าตัวแขนตัวนี้ถูกไหมครับ น้องไทยต่อถึงไหนแล้วเอ่ย
ตัวหนีบครับ
อ่าต้องเป็นตัวนี้ถูกไหมครับ ตัวหนีบนะครับ ตัวหนีบน้องไทยเริ่มจากขั้นตอนนี้หรือเปล่าอ่าเริ่มต้นด้วยไม้เบอร์ห้า ตอนนี้น้องไทยต่อต่อไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วถูกไหมครับ ก็เหลือตัวที่เป็นตัวจับตัวหนีบตัวนี้ถูกไหมครับอ่าย้อนดูได้ครับอ่า บางทีเนี่ยเราอาจจะดัดแปลงแตกต่างจากแบบก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องต่อตามแบบเป๊ะถูกไหมครับ อ่าของไทยก็จะมีตัวหนีบนะครับ เสร็จหนึ่งฝั่ง นะครับ ตอนนี้นะครับของน้องไทยเนี่ยนะครับกับน้องแฟรงกี้เนี่ยก็ได้ต่อหุ่นนะครับหน้าหน้าที่ของตัวเองเสร็จแล้วนะครับ น้องไทยเนี่ยต่อแขนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็น้องแฟรงกี้ต่อตัวรถเรียบร้อยนะครับ เราจะให้น้องไทยน้องแฟรงกี้เนี่ยนะครับนำตัวแขนนะครับ แล้วก็ตัวหุ่นเนี่ยนะครับมารวมกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้น้องไทยน้องแฟรงกี้นะครับรวมหุ่นกันครับ อ่า ครับ
อืม
อ่า
อ่ะ
ครับผม อ่าตอนนี้เรารวมหุ่นเสร็จแล้ว คราวนี้นะครับเราต้องมากำหนดนะครับในการเสียบสายเข้าไปที่ตัวหุ่นถูกไหมครับอ่ามีมอเตอร์ทั้งหมดกี่ตัวครับตอนนี้
สามตัว
อ่ามีทั้งหมดสามตัวนะครับ แล้วก็ตัวอินฟราเรดนะครับหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเสียบสายได้เลยครับ
เสียบอินฟราเรดพอร์ต เอ้ย
อ่า
เฮ้ย
มอเตอร์ใช้ บีซี
เอ้ย
นะครับอ่า คุยกันเลยครับ
บี ซี
ตัวไหนเป็น B ตัวไหนเป็น C หรือว่าใช้
A B C
เอดี ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง บี ซี ถูกไหม
ไม่เป็นไร B C นะ
นะครับ อ่า
B แล้วก็ C
อ่าครับ อ่าเข้าไหมเอ่ย โอเคครับ คราวนี้เหลือ medium motor หนึ่งตัวครับ อ่าเสียบพอร์ตไหนครับ
พอร์ต A
พอร์ต A นะครับ
เอ้ยพอร์ต D เอ้ยเออพอร์ต A พอร์ต
พอร์ต D อ่าครับผม
พอร์ต D เอ้ยที่พอร์ต A พอร์ต D เออ
ครับ โอเค คราวนี้นะครับมาดูกันว่าเราเสียบพอร์ตไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เราจะเสียบมอเตอร์ในการขับเคลื่อนเนี่ยนะครับพอร์ต B กับ C ถูกไหมครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ในการเก็บขวดเนี่ยเราใช้พอร์ตอะไรครับ
พอร์ต D
พอร์ต D นะครับ โอเคครับ คราวนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราเสียบสายเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องไปที่เมนูนะครับเอ่อบลูทูธนะครับผม คราวนี้เนี่ยนะครับบลูทูธนะครับที่ตัวเครื่องเนี่ยนะครับเราต้องเปิดก่อนนะครับเพื่อเชื่อมกับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ตรงสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะมีบลูทูธอยู่นะครับ แล้วก็ตัว Brick เนี่ยก็จะมีบลูทูธนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับให้เรานะครับเลื่อนไปที่เมนูนะครับบลูทูธนะครับเมนูนี้นะครับอ่านะครับมันจะอยู่ที่เมนู ตั้งค่านะครับตัว setting ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่ในข้อที่สามนะครับในหมวดของบลูทูธนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้เราเข้าไปที่บลูทูธนะครับอ่านะครับแล้วก็เห็นเราจะเห็นได้ว่าบลูทูธเนี่ยยังไม่ถูกติ๊กถูกนะครับ ก็คือยังไม่ได้เปิดอยู่นะครับดังนั้นเราให้เรากดเปิดบลูทูธนะครับอ่าหุ่นก็จะทำการเปิดบลูทูธนะครับ เมื่อเปิดแล้วเนี่ยนะครับจะมีเครื่องหมายบลูทูธอยู่นะครับ มุมซ้ายบนนะครับของตัวเครื่องนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้เรานะครับเข้าไปที่สมาร์ทโฟนนะครับ คราวนี้วางหุ่นก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่สมาร์ทโฟนนะครับ ในสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับก็จะมีแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับอ่านะครับมันชื่อว่า Commander นะครับเป็นของ Lego นะครับเรา search ว่า Lego Commander เนี่ยนะครับเราก็จะมีแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store และ App Store นะครับผมเมื่อเราเข้าไปที่ตัวนี้นะครับก็จะขึ้นนะครับในแอปพลิเคชันของมันนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำยังไงนะครับในการเชื่อมต่อนะครับอ่าอย่าลืมครับก่อนอื่นนะครับเราต้องเปิดบลูทูธนะครับอ่านะครับอันนี้เครื่องนี้เปิดอยู่แล้วนะครับในบลูทูธนะครับเมนูบลูทูธตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับคราวนี้นะครับให้เราเลือกนะครับหุ่นที่หน้าตาคล้ายกับตัวนี้นะครับอ่าเราเลือก Tracker ก็คือเราครูให้น้องแฟรงกี้กับน้องไทยต่อตัว Tracker นะเพราะว่ามันมีอยู่ในเมนูตัวบลูทูธเอ่อตัว controller นะครับในสมาร์ทโฟนเลยนะครับคราวนี้นะครับเราสามารถกดเจ้าตัว Tracker เนี่ยนะครับกด Play นะครับแล้วเชื่อมต่อที่บลูทูธนะครับเครื่องมันจะโชว์ขึ้นมานะครับว่า Connect นะครับ your อี วี สาม นะครับคราวนี้เรากดบลูทูธนะครับเพื่อ search หาตัว อี วี สาม ตัวนี้นะครับอ่านะครับคราวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับถูกต้องไหมครับชื่อ Big อี วี สาม นะครับตรงนี้ขึ้น อี วี สาม นะครับกดเข้าไปที่ตัวนี้นะครับเพื่อเชื่อมต่อนะครับหลังจากนั้นเนี่ยระบบมันจะทำการเชื่อมต่อนะครับแล้วก็ประมวลนะครับเมื่อเชื่อมต่อติดเนี่ยเดี๋ยวมันจะแจ้งขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับอ่าโอเคครับคราวนี้เชื่อมต่อติดแล้วนะครับเมื่อเรากด play เนี่ยนะครับที่ตัวนี้นะครับมันก็จะสามารถควบคุมนะครับตัวนี้ได้หุ่นตัว tracker ตัวนี้ได้เลยนะครับอ่าโอเคครับเมื่อได้เมนูแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับอ่านะครับเดี๋ยวพวกเราดูนะครับที่หน้าจอนะครับเราตัว tracker เนี่ยนะครับสามารถติดแขนได้ทั้งหมดสี่แบบนะครับในนี้เนี่ยนะครับจะมีอยู่หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวค้อนนะครับก็ดีนะครับหรือว่าตัวปืนนะครับก็ดีนะครับแล้วก็อันนี้เราใช้ตัวหนีบนะครับคราวนี้เรามาที่เมนูตัวหนีบนะครับมันจะสามารถ control ตัวหนีบได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับการเสียบสายของเราเนี่ยไม่ได้เสียบสาย fix ตามแบบที่เขาใช้นะครับเราก็จะไปเข้าเป็นเมนูที่เราสามารถตั้ง control ได้เองนะครับอ่านะครับคราวนี้ครูปิดไปก่อนนะครับแล้วก็ไปที่เมนูนะครับอ่า create นะครับเราจะ create เมนูคำสั่งนะครับว่าเราต้องการใช้แบบไหนนะครับอ่านะครับตรงนี้เราก็กดบวกขึ้นมานะครับในนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นแบบแป้นวงกลมนะครับเป็นเหมือนอนาล็อกนะครับเราก็ใช้มอเตอร์ B กับ C นะครับจะเห็นว่ามีแสงขึ้นที่มอเตอร์ B กับ C นะครับพอเรากดบวกเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็สามารถ control มอเตอร์ บี ซี จากตัวอนาล็อกตัวนี้ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเรามีตัวหนีบนะครับเป็นมอเตอร์ D ถูกไหมครับคราวนี้เราก็กดบวกเข้ามานะครับเราไปเลือกที่ตัวนะครับเป็นแพ็กตัวเลื่อนความเร็วแบบนี้นะครับขวาคือบวกซ้ายคือลบนะครับอ่านะครับเราเลือกที่มอเตอร์ D นะครับที่เราทำแขนนะครับหลังจากนั้นกดบวกเข้ามานะครับอ่านะครับเราก็ไปเลือกอ่าตัว setting ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยหุ่นก็จะพร้อมใช้งานนะครับในการเห็นไหมครับอ่าคราวนี้เลื่อนแขนนะครับตัวหนีบนะครับหลังจากนั้นตัวรถนะครับในการเดินหน้าและถอยหลังนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองให้น้องแฟรงกี้กับน้องไทยเนี่ยนะครับบังคับและควบคุมที่สนามดูว่าสามารถบังคับแล้วหนีบขวดกลับมาที่จุดเริ่มต้นได้หรือเปล่านะครับ อ่าครับหลังจากที่เราตั้งเมนู control ในสมาร์ทโฟนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องไทยเนี่ยนะครับวางขวดนะครับ แล้วก็ให้แฟรงกี้เนี่ยนะครับเดินไปเก็บขวดนะครับ มากลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวเริ่มทดลองกันเลยครับ เดี๋ยวให้แฟรงกี้ test แขนก่อนไหมว่ากลไกการทำงานใช้งานได้ปกติหรือเปล่า
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวทดลองแขนหนีบครับ อ่าโอเคอ่าครับอ่าโอเคครับผมอย่างนั้นเดินเลยครับอ่า โอเค นะครับ อ่า โอเคครับเข้าไปได้แล้วนะครับ คราวนี้ต้องเก็บขวดครับ
อ่า
อ่าครับหลังจากนั้นนะครับ
โอ้ยโยกะอ่า
กลับลำอ่าโอเคครับ
อืม
อ่าครับเดินขึ้นมากับที่จุดเริ่มต้นนะครับ
ยอ
อ่า นะครับ โอเคครับถอยกลับมาจุดเริ่มต้นได้เหมือนเดิมนะครับโอเคครับวันนี้ก็ทดลองได้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ
อ่ะ
การบังคับรีโมทเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้นะครับเทคนิคนะครับเพื่อความเคยชินนะครับบางทีเนี่ยเราทำเพิ่งทำครั้งแรกแล้วเราทำยังไม่ค่อยได้ดีนะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมการทดลองในการใช้สมาร์ทโฟนนะครับในการบังคับหุ่นยนต์เนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมโอเคครับ
สุดยอดอ่ะ ฉลาดจังเลยอ่ะแอปตัวนี้แหมผมชอบมากนะฮะ การควบคุมผ่านมือถือไปยังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี่ อย่ามองว่ามันเป็นเพียงการควบคุมเหมือนรถบังคับวิทยุนะครับ อันนั้นเนี่ยมันตายตัวอยู่แล้ว แต่อันนี้เนี่ยมันใช้มันสมองของผู้สั่งการเนี่ยคิด ความเป็นอิสระให้กับอุปกรณ์ที่จะทำอะไรก็ได้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะหยิบจะจับอะไรต่างๆนี่ใช้แอปได้เลยนี่แอปตัวนี้นะครับ Lego ทำออกมาดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ ใช้ชื่อว่า Lego Commander อ่าลองไปดาวน์โหลดดูก็อยู่ในนี่แหละ อยู่ในกลุ่มของอ่า Mindstorm นะครับ อุปกรณ์ Lego ที่สามารถจะควบคุมคำสั่งแบบระบบ programming robotic หุ่นยนต์ได้อ้โห นี่ ทั้งหมดนี้นะครับยังมีเรื่องเยอะให้คุณต้องเรียนรู้เหมือนช่วงต่อไป Trick and Tip วันนี้น้องยูกับครูเบนรออยู่แล้วนะครับ เชิญชมเลย
Trick and Tips.
Trick and Tips
Tip and Tips
ค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องอะไรกันครับน้องยู
หุ่นยนต์หุ่นยนต์เดินครับ
หุ่นยนต์เดินใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า วันนี้เราใช้ตัว อะไรเอ่ย
ตัวมอเตอร์ large motor
Large Motor ใช้กี่ตัวนี่
ใช้สองเป็น large motor คู่ครับ
ใช้เป็นมอเตอร์คู่ใช่ไหมครับ ใช้ Large Motor สองตัวนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของตัวหุ่นยนต์เดินนะคะ ในส่วนของการใช้เป็นมอเตอร์คู่นะคะ
ครับ
อ่า ทีนี้เรามาดูซิว่า มันมีลักษณะการเดินยังไงเอ่ย อ่าน้องยูลองรันโปรแกรมให้มันเดินสิ
มันจะเดิน
อ่า มันก็จะมีลักษณะการเดินแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราลองติดตัวยางเข้าไปที่ขามันด้วยสิ
ครับ
อ่า ครับ อ่ะน้องยูน้องยูติดฝั่งนี้เดี๋ยวเขาเป็นติดฝั่งนี้ให้หนู อ่าอันนี้อีกอันหนึ่ง
ได้ครับ
อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะแตกต่างกับ
มันจะเดินเร็วกว่าเดิมนะครับ
การเดินเมื่อกี้ คือสังเกตได้ว่าถ้าใส่ตัวยางมันจะเกาะพื้นได้ดีกว่าแบบที่ไม่ได้ใส่ตัวยางถูกไหมครับ
ครับ
อ่า เห็นเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เห็นรูปแบบการต่อหุ่นเดินแบบอีกแบบหนึ่งเพิ่มเติมเข้ามานะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็ได้รู้แล้วว่าการเพิ่มยางช่วยเรื่องอะไร
ช่วยเรื่อง
ให้มันเกาะพื้นได้ดีขึ้นถูกไหม
ครับ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะครับเจอกันครั้งหน้าบ๊ายบาย
บาย
โอ้โห นี่ตอนนี้สนุกจังเลย ผมชอบมากหุ่น tracker ใช่ไหม
ใช่ครับ
และได้ข่าวว่าตัวนี้เลย โอ้โหอุ่นๆอยู่เลยนี่อุ่นๆอยู่เลย
ใช่ตัวนี้แหละฮะ
ขออนุญาตต้องต้องจับไงฮะ อ่า
ใช่
ครูหมอฮะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ยกขึ้นมา
ใช่ฮะ
นี่นี่เมื่อกี้นี้ที่เขาใช้ป้อนคำสั่งกัน
ได้ ตัวนี้เป็นเหมือนมือจับ
ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าพอใช้สมาร์ทโฟนควบคุมแล้วไม่ต้องมีสายไม่ต้องมี controller ตรงนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่
ยังไงก็ต้องมี controller
ครับผม
เพียงแต่ว่ามันเปิดโหมดอิสระ
ต้องมี ใช่
ยังไงครับ
ต้องมี controller แล้วก็เชื่อมสายสัญญาณเคเบิลมาที่ตัวมอเตอร์ต่างๆนะครับ
อ๋อ คือการเรียกว่าคำสั่งพื้นฐาน controller จะจ่ายคำสั่งเหล่านี้ที่เราเขียนจากโปรแกรมเนี่ยไปใส่แล้วก็ส่งไปที่อุปกรณ์นะมอเตอร์
ใช่
แต่ว่าถ้ามีอะไรนะ ถ้ามีสมาร์ทโฟนลงแอป มันก็จะ control แบบที่เป็นอิสระ
ใช่
นอกเหนือจากที่โปรแกรมไว้ โอ้โห นี่เก๋ไก๋เลยทีเดียวครับแหมวันนี้ขอบคุณมากที่ทำให้เราได้มีโอกาสเข้าถึงอุปกรณ์เหล่านี้ง่ายขึ้น ทีนี้วันนี้ครับ ผมมีของรางวัลนี่จะมาแจกให้เลย แจกให้คุณผู้ชมนะที่ร่วมชมรายการด้วยดีมาโดยตลอดเนี่ยนะครับ ใน Facebook เนี่ยเรามีเพจอยู่ก็คือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี ที วี คิดส์ นะครับ คลิกไลค์ให้เราด้วยนะ เราจะได้มีกำลังใจไง ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปตอนนี้คุณจะเจอโพสต์คำถาม ซึ่งเดี๋ยวเราจะแจกนะฮะ คนที่ตอบถูกผมจะมีกระเป๋าใบเบ้อเริ่มเลย อันนี้มาจากงานชื่อว่า World Robo อ่า World Robot Olympic นะครับ ซึ่งจัดที่อินเดียปีนี้เป็นเจ้าภาพนะ
ใช่
แล้วก็มอบให้คุณผู้ชมคนแรกที่ตอบได้ นอกจากนั้นก็จะมีรางวัลอื่นๆสำหรับคนที่สอง สาม สี่ ว่ากันไป อ้าวคำถามวันนี้ใครถามดีครับ
ถูกต้องครับ
ครูต้อมถามดีกว่านะครับ
เชิญเลยครูต้อมครับ
เรามาทบทวนในบทเรียนที่เราเรียนมานะครับว่า
ครับ
หุ่นยนต์ตัวเนี้ยนะครับอุปกรณ์ในการรับสัญญาณนะครับที่จะควบคุมหุ่นยนต์เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย เรียกว่าอะไร
อืม เรียกว่าอะไรนะ อ่า
อุปกรณ์ เซ็นเซอร์อะไรเซ็นเซอร์
เซนเซอร์อะไรอ่าเอาแบบให้ยากที่สุดคือไม่ต้องให้
อ่า อ่า
choice เลยดีไหม
ไม่ไม่ไม่มี choice ไม่มี choice
ไม่มี choice นะ
ใช่
ถ้าคุณรู้ดูอย่างตั้งใจคุณต้องตอบได้ คลิกเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี ที วี คิดส์ นะครับ และรีบตอบเป็นคอมเมนต์แรกเลย ถ้าเกิดตอบในคอมเมนต์แรกไม่ได้ ผมยังมีจากนานมีบุ๊กส่งของรางวัลมาให้ นี่ไขปริศนา หอคอย แห่งความลับลับลับ โอ้โห อย่างกับแฮร์รี่พอตเตอร์ Chamber of Secret อะไรขนาดนี้ เจาะรหัสหุ่นยนต์ปีศาจนี่นะครับ มีหลายเล่มแล้วก็มีโน้ตบุ๊กนะครับ สมุดจดจากทางแกมมาโก้ด้วยนะครับ แบรนด์ Lego Education อันนี้มอบให้นะครับ นี่ก็เป็นของสะสมที่น่าสนใจ แล้วก็รายการเรามีอีเมลนะครับ เอาไว้ติดต่อสื่อสารกันด้วย ถ้าคุณอยากจะแนะนำติชมรายการเพิ่มเติม เป็นครูบาอาจารย์เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือเป็นเด็กก็ส่งมาได้ อี ที วี kids at gmail dot com วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับ ในนามของศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายคร
บ๊ายบัาย
บ
หุ่นยนต์บลูทูธหนึ่งเราใช้บลูทูธในการอัปโหลดโปรแกรมนะครับจากเครื่อง พี ซี นะครับหรือแล็ปท็อปนะครับของน้องเปรมเนี่ยเข้ามาที่หุ่นยนต์นะครับเครื่อง อี วี สาม นั่นเองนะครับโดยที่เราจะไม่ใช้สาย ยู เอส บี นะครับในการดาวน์โหลดข้อมูลอีกแล้วนะครับแล้วพบกับผมครูบา
ผมน้องเปรมครับ
ผมน้องโฟกัสครับ
ในรายการเมืองหุ่นยนต์คร
อย่าลืมติดตามชมัด้วยนะครับ
บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย